ท่านผู้ชม FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั่วโลกทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้ช่องนางน้อยชาแนลค่ะ มีเมนูเด็ดค่ะ อันนี้ไผ่โบกินกระเลื่อนผ่านได้เด้อค่ะเด้อ โตใหญ่มากเลยค่ะ ได้มา หนูนาค่ะ หนูธรรมชาตินี่แหละค่ะ อันนี้คุณตาเพิ่นกำลังสิมักเมื่อนี้ เพิ่นกำลังตำเครื่องเทศเพิ่นอยู่ นะคะ มักแล้วเขาก็สิปิ้งทาน เมื่อแลผู้ละจักหน่อยผู้ละเพิ่นสิปิ้งทานลูกเขยเพิ่น บ่อยากบอกว่ากับพี่มีคุณอ้นนั่นแหละค่ะ กินผู้เดียว ตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหนูเลี้ยงเด้อค่ะเด้อหนูธรรมชาติเฮาหนูในทงไฮ่ทงนานี่แหละค่ะ เพิ่นกำลังตำ กระเทียมตำพริกไทยนะคะ กระเทียมพริกไทยลง มักซะก่อนค่ะมักให้มันได้ที่ทิ่มไว้ หลายชั่วโมงพอละแล้วจึงปิ้ง ซื้อถ่านซื้ออย่างมาพร้อมแล้วมื้อนี้ อันนี้ค่ะ เมนูพิเศษค่ะ พิเศษอีหลี กินแต่ผู้กินเด้อค่ะไฟบ่กินก็ขอโทษขออภัย ผู้เว้านี่ก็ เลื่อนผ่านค่ะ บางคนเขาก็มกเด้ค่ะ ตาเคยเห็นทั้งมกทั้งอ่อม เครื่องปรุงรสหมดละบ่พอบ่ได้ซื้อมา คุณตาค่ะ เพิ่นมัก เรามักเห็ด เมื่อคืนนี้ก็อ่อมนกค่ะ ได้นกมาตัวนึงตัวบักใหญ่ หากบ่ได้ ถ่ายทำให้เบิ่ง มันกินเบ็ดบ่ มักแล้วค่ะ คุณตาเพิ่นจัดการแล้วค่ะ พี่น้อง เราเห็ดคักอยู่ได้ค่ะ เราเห็ดกับข้าว มักให้มันเข้าที่แล้วก็ ทิ้งไว้ค่ะแช่ตู้เย็นไว้ แล้วเรายังสิมาปิ้งมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ ว่าสิน่า ส่ำใด บัดนี้ ย่างแล้วค่ะ เออหมูเหรอหมูน้อย <laughs> เออมักอย่างดีค่ะ เป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงผมว่าเรามักไว้ค่ะ แล้วเพิ่งมาย่างนี่ค่ะ เบิ่งดูค่ะถ้ามาเบิ่งผลตอนย่าง อันนั้นแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ ตอนมาเบิ่งตอนที่มันสุกพุ่นละบัดนี้ ว่ามันสิเหลืองงามส่ำใด เราเห็ดคักเห็นได้ คุณตา เลยเด้อค่ะพี่น้อง สีเป็นตาแซบอยู่บ่คะเริ่มเหลืองแล้ว เด้อนี่โอ้ยเหลืองงามเถอะค่ะ
หมูหมูบนหมู
<laughs> หมูใหญ่เด้อค่ะเด้อหมูน้อยหมูน้อยหากะสิคอด <laughs> ไผบ่กินก็เลื่อนผ่านค่ะ สุกแล้วล่ะค่ะนี่ค่ะเหลืองงามป่านพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิให้คุณอ้นกินมื้อแลงเนี่ยเพิ่นมาซะก่อน เบิ่งเด้อค่ะเนี่ย
ครับ
สวัสดีค่ะต่อเด้อค่ะเด้อบัดนี้สิให้ส่งตัวแทนกินค่ะเมนูนี้
เพิ่งมาแต่เหตุงานครับ
แม่นความ
เพิ่งมาแต่เหตุงานเลิกค่ำจังน้อย
ค่ะเอาพี่โอนโซดูค่ะ
นี่ครับ
มาดูพี่น้องเด้อพี่เอา
หนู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 
จะใส่พี่ ค่ะ พอเท่าเด้อปิ้งให้อันนี้ก็ได้
ครับพ่อเฒ่าครับ
ตัวแทนนะได้จับฉลากกินนะคะเพราะต้องลง YouTube หนึ่งคน
<laughs> น้ำ
นี่ครับ
แต่อ้นนะโชคดี
จิ้มเพิ่นก็ตำเองเด้อค่ะเด้อ
หนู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 หน
น้ำจิ้มเด็ดๆเลยค่ะกับผักกินเอาเริ่มเลยค่ะพี่อ้นค่ะ
ู อุ้ยหอมมากมายมหาศาลครับ
คำเข้าใหญ่เด้อค่ะน้องเขยคนนี้
หอมมากมายมหาศาล ข
สมเห็ดนาซิบทงอยู่ผู้เบิ่งเด้อค่ะจำผู้
อล้ำแก้วก่อนครับ
โอ้ย เอาเต็มที่เลย
มาเลยครับเด้อ โอ้ย
จูบหัวมันบ่อุ่น <laughs> เอาเลยค่ะเอาเลย ส่งตัวแทนมีกำลังใจอยู่หลายคนเด้อแถวนี้ <laughs> ยืนเบิ่งให้กำลังใจสู้คนทั้งแม่เฒ่าพ่อเฒ่าค่ะ
ครับแซ่บครับแซ่บเอือบผักขนาดเลยครับ
เพิ่นจับฉลาก
ผู้ใดบ่กินก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อแต่แพงเนี่ยได้นี่ บ่ได้เว้าเด้ออันนี้หมายถึงว่า
เอาแพงคือเอามาปิ้ง
ราคาแพงที่เพิ่นอันเฮ็ดขายนะโลเท่าใดเขาว่าโลละ200ผู้เด้อตัวเป็นๆค่ะ อันนี้ค่ะบ่แม่นหนูนาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นหนูเลี้ยงนะ
ครับหนูนาครับ หนูพุกหนูพุก
หนูพุก
มีแต่มะหุ่งน้ำครับเนี่ย
ตำหุ่งกับเบิ่งดูค่ะรสชาติ
โอ้ย
มาได้ค่ะ สิให้กินให้เบิ่ง เดี๋ยวสิเว้าว่าบ่แม่นคนจริง
ว้าว
กินผักเป็นส่วนบ่ได้เพิ่นบ่ได้ธรรมดาเด้อ
มองกล้องหน่อย
ถ้าผักน้อยกะ ฮอดจากพิษเดียวพุ่นล่ะค่ะ
ครับ กินผักปลาหนู
เอาสิซูมให้เบิ่งอีก
มาเลยครับ
กินผักเหมือนเดีย
เบิ่งดูค่ะนี่ โอ้ หนังกรอบๆเลยค่ะพ่อเฒ่ากะ จักปิ้งจักอบอีกค่ะลูกเขยย่าลูกเขยบ่ได้กินของแซ่บ
แม่นดีครับพ่อเฒ่านี่
<laughs> จะแม่นดีฮะ
โอ้ย
สมแล้วที่นอนโรงพยาบาลไปนอนเฝ้าเดียว ลูกสาวพนอนอยู่ทางเฮือน ให้ลูกเขยลงส่งตัวแทน
เพิ่นจับฉลากได้อีก
น่าดีครับ
พ่อเฒ่าพันไปท้องเสียบ่ลูกเขยไปเมียขี้
มันแก้วครับนี่
จำพี่น้องเอ้ยคันลิฟต์คำเข้าเลยนะคะโพสอยู่ได้
อันนี้คือคำข้าวเล็กลงนะ
ของจริงได้ค่ะอันนี้เพื่อนบ่ได้แสดงเนาะค่ะกินแบบนี้
นี่ครับกินแบบนี้
อันนี้แหละเพื่อนอยากออมเนี่ยมารยาทค่ะ
คำข้าวน้อยค่ะที่จริงใหญ่กว่านี้
เบิ่งหน้าเมียเด้อค่ะเด้อนี่เมียเพิ่น
มาแล้วครับเริ่มมากินด้วยกัน
มีแต่คนให้กำลังใจค่ะ
เพิ่งมาจากเฮ็ดงานครับก็เลยมากินซ่ากับหมู่
โมเมนต์ไปเล่นกามบ่แขนนะ
<laughs> กล้ามใหญ่
กล้ามใหญ่เป็นจังนอน
แต่มาหุ่งกับนี่ครับ
ลีกนึกว่าบักเพชรนะ
อย่าไปรีกด้วยครับหมกเพชร
เอาให้พี่อ้นกินให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆค่ะ
<laughs>
หนูนาปิ้งเด้อค่ะเด้อ โอ
หนังนะค้รับ
ยฉีกให้เบิ่งเนี่ยพี่อ้นครับโอ
หนูนา หนูนา
้
ทำไมสวย
ยหนูนาอาตองเหรอ
ฮามานโดยพ่อเดลต้าเอง
พ่อเดลต้า พ่อเดลต้าได้นี่
โอ้หนังหักขนาดครับ
เบิ่งดูค่ะพี่น้อง
เอาไม่สวยสวย ไหนซิมดู
เอาไหมเอานี่อันนี้มีคนอยากแจมนำเด้อค่ะเด้อนี่
คนสวย ไม่เคยกินต้องลองชิมดูนะพี่ตีมเกิดมาชาตินี้เวลาคนโยมบาลถามจะได้ตอบถูกว่า
ครับ
ถูกต้อง
เคยกินไหมหนูนาอ้อเคยกินแล้วไปสวรรค์ได้อย่างนี้
โอ้ ย
สาธุเอ้ยใบโลสวรรค์ถ้าได้กินหนูนะ
ตับครับตับ
ตับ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 
ตับเบิ่งดูค่ะพี่น้องตับกระบอกใหญ่ เอามาแซบน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
มาเลยครับเด้อ กินข้าวแรงหลังจากเห็นงานมาไม่เมื่อยก็มากินข้าวครับ
อันนี้เผ็ดอันอะไรนะเขาห้องอย่างใส่ข้าวปุ้นน้ำนี่นะ
เมี่ยงเมี่ยงหนูบ่
เมี่ยงเมี่ยง เมี่ยงดูนะอันใส่ข้าวปุ้นพอน
เมี่ยงหนูนะ เอาค่ะคลิปนี้กะพอแค่นี้เด้อค่ะเด้อเอากินพอแซบนี่ล่ะให้เพิ่นกินซะป่ะนี่
มันหัวข้าวไปเลยจ้ะ
ปูข้าวแล้วปู่มักอย่างดีเอ้ย แล้วละมักคักแท้ๆทำด้วยใจจริงๆเด้อพอเฒ่า
ครับ
อร่อยไหมเอ้ย
นี่ก็ได้
แต่มันยังไม่กรอบเท่าไหร่
มันถึงครับ
มันโดนไง
มันเหิงแหละตั้งแต่เที่ยง
มันโดนไงเขา
ถ้ามันกรอบๆมันจะ
แกปิ้ง4 โมงเย็นหรือเปล่านี่แหละจำไม่ได้
โอเคอย่างนั้นมันอยากเหนียว
โอ้หนังกะ
เดียวกินเลยมันอยากเหนียว
เอาแค่นี้แหละค่ะ
โมเมนต์มันเห่า
ครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะครับ